สวัสดีครับแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วที่ Football Thai Story ที่จะมีเรื่องราวแล้วก็ข่าวสารวงการฟุตบอลไทยมาอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวที่ถือว่าอยู่ในความสนใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยมากที่สุดแล้ว เกี่ยวกับประเด็นการย้ายทีมของคู่พี่น้องอักษรศรีนะครับ ทั้งทิตาธรอักษรศรีแล้วก็ทางทิตาวีอักษรศรี ซึ่งมีข่าวมาล่าสุดเนี่ยว่าทางโปลิศ เทโรเนี่ยได้ตัดสินใจปล่อยคู่พี่น้องนี้ออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งว่ากันว่าน่าจะย้ายไปร่วมทีมระดับบิ๊กของไทยลีกเลย ซึ่งทีมระดับบิ๊กของไทยลีกเนี่ยที่แสดงความสนใจอย่างจริงจังเนี่ยมีอยู่ สาม ทีมนะครับ ทีมที่หนึ่งเลยนั่นก็คือทาง บีจีปทุม ทีมที่สอง การท่าเรือ เอฟ ซี ทีมที่สามนั่นก็คือทางบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ซึ่งถ้ามองเปอร์เซ็นต์จากข่าวลือต่างๆเนี่ยในตอนนี้นะครับ บุรีรัมย์เนี่ยน่าจะเป็นเต็งหนึ่งที่น่าจะได้คว้าคู่พี่น้องนี้ไปร่วมทีม ส่วนเต็งสองนี่น่าจะเป็นทาง บีจีปทุม เต็งสามน่าจะเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี สำหรับทิตาธรเนี่ยอยู่ในความสนใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยแล้วก็เป็นที่รู้จักเนี่ยตั้งแต่ในทัวร์นาเมนต์ซีเกมเลย ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะเขาถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายของเขา ซึ่งถือว่าในทัวร์นาเมนต์นั้นน่ะเขาทำผลงานได้ไม่ดีแล้วก็มีข้อผิดพลาดมากมาย จนแฟนฟุตบอลชาวไทยคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้รับโอกาสต่อแล้วในระดับทีมชาติ แต่แล้วในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นในประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เขาก็ยังคงได้รับความเชื่อมั่นจากทางอากิระนิชิโนะให้ติดเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม ขุนพลทีมชาติไทยในการสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ที่ ยี่สิบสาม ในครั้งที่ผ่านมา ร่วมกับทางทิตาวีอักษรศรีนะครับ ที่ทางทิตาวีเนี่ยไม่ได้ติดในชุดซีเกม แต่ในชุดชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม เนี่ยก็ได้ติดมาร่วมกับน้องชายของเขาด้วย โดยฟอร์มการเล่นของทางทิตาธรเนี่ยในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม เนี่ยถือว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เขาแสดงฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ สี่ นัดที่ลงให้ทีมชาติไทยในการเจอเจอกับทีมชาติบาห์เรนในนัดแรกที่ถล่มไป ห้าศูนย์ ที่แฟนฟุตบอลชาวไทยน่าจะจำกันได้ จนทีมชาติพาทีมชาติไทยเนี่ยทะลุเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้าย เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ในครั้งที่ผ่านมานี้ด้วย ในการในรอบ แปด ทีมก็จะเจอกับทีมซาอุดิอาระเบียนะครับ แต่ก็พลาดท่าแพ้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ก็หลังจากทัวร์นาเมนต์นั้นก็ทำให้ ฟอร์มการเล่นของเขาเนี่ยไปสะดุดตาแฟนฟุตบอลชาวไทยแล้วก็ในหลายๆทีม ซึ่งก็มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าคู่พี่น้องเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสย้ายไปร่วมทีมในเจลีก ซึ่งตอนนั้นทาง โปลิศ เทโรเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจในการปล่อยตัวคู่พี่น้องนี้ออกไปจากทีม แต่ข่าวล่าสุด ก็ได้ตัดสินใจออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าได้ปล่อยคู่พี่น้องนี้ออกจากทีมนะครับ สำหรับมูลค่าการย้ายทีมในตลาดซื้อขายนักเตะของคู่พี่น้องเนี่ย ของทิตาธรมูลค่าการย้ายทีมเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโรนะครับ ส่วนทางทิตาวีเนี่ยก็เท่ากันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สองจุดหก ล้านบาท สำหรับทีมที่ จะคว้าคู่พี่น้องนี้ไปร่วมทีมเนี่ย น่าจะทุ่มเงินไม่เกิน สิบ ล้านบาท ก็น่าจะได้คู่พี่น้องนี้ไปร่วมทีม ส่วนจะไปร่วมทีมไหนก็ จากข่าวนะครับ ว่ากันว่าเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการเปิดตัวเท่านั้น ซึ่ง อีกไม่เกินวันสองวันเนี่ยน่าจะชัดเจนขึ้น ก็ยังไงก็มารุ้นกันนะครับว่า ทีมไหนจะได้คู่พี่น้องนี้ไปร่วมทีม อย่างที่บอกเต็งหนึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางบุรีรัมย์ เต็งสองก็จะเป็นทาง บีจีปทุม เต็งสามก็จะเป็นการท่าเรือนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไป ยังไงแฟนฟุตบอลชาวไทยก็อย่าลืมกดติดตาม Football thai story ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลไทยต่างๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ